สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ห้าสิบเก้ากฎแห่งฟิสิกส์ แม้ฉินเฟิงจะไม่ใช่นักคณิตศาสตร์และไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนักฟิสิกส์เลย แต่ในฐานะนักศึกษาดีเด่นสาขาวิศวกรรมโยธาผู้มีความรู้ความสามารถฉินเฟิงจะไม่เข้าใจหลักการพื้นฐานที่แม้แต่ขุนนางชั้นสูงยุคโบราณเหล่านี้ยังรับรู้ได้อย่างไร โดยธรรมชาติแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์จะงัดหม้อสามขาขึ้นด้วยเสาไม้เพียงอย่างเดียวแต่ฉินเฟิงขอให้ทหารรักษาพระองค์นำเสาไม้มาต่อให้ยาวขึ้นก่อนจะเชื่อมอยต่อด้วยตะปูและเชือก ท้ายที่สุดเสาทั้งหมดจะมีความยาวมากกว่าสามจั้งปลายอีกด้านหนึ่งของมันเกือบจะถึงยอดกำแพงจวนจี้อ๋อง ฉินเฟิงหาบันไดมาปีนขึ้นไปบนกำแพงและนั่งลงบนปลายด้านหนึ่งของไม้สองขาแยกออกชายหนุ่มไม่ได้ออกแรงใดๆเขาเพียงอาศัยน้ำหนักตัวเองกดเสาไม้ลงเท่านั้นในขณะเดียวกันหม้อที่อยู่อีกด้านก็ถูกยกขึ้นในอากาศ ทั่วทั้งสนามประลองเงียบกริบ แม้ขุนนางกรมโยธาจะเข้าใจหลักการของการใช้คานงัดแต่พวกเขาไม่คิดว่าฉินเฟิงจะเก่งกาจถึงขนาดสร้างเสางัดได้ยาวเพียงนี้ ใบหน้าเขียวคล้ำของฉินเทียนหูผ่อนคลายลงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งงอก ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงอดไม่ได้ที่จะสวนออกมาเบาๆเจ้าเด็กเหลือขอคนนี้เล่นกลได้จริงๆขุนนางฝ่ายกรมคลังเปลี่ยนสีหน้าไปมา ฉินเฟิงเพียงนั่งบนเสางัดต่อไปเรื่อยๆมือทั้งสองข้างของเขากอดอกชายหนุ่มใส่ยายิ้มมองไปที่หนิงหูท่านโหน้อยข้าไม่จำเป็นต้องใช้มือเพื่อเอาชนะเจ้าด้วยซ้ำเดิมทีฉินเฟิงสามารถนั่งแบบนี้ไปตลอดก็ได้แต่เกิดรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมา ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเพียงหนึ่งถ้วยชาชายหนุ่มจึงกระโดดลงจากเสางัดจากนั้นหม้อหนักพันชั่งก็กระแทกลงกับพื้นจนเกิดเสียงดังลั่น ทั่วทั้งสนามเงียบกริบเหลือเพียงเสียงอวดดีของฉินเฟิงเป็นอย่างไรบ้างนี่เป็นการแข่งยกหม้อคงมิได้แข่งว่าใครยกได้นานกว่ากระมังพอใจแล้วใช่หรือไม่หากไม่พอใจข้าจะต่อให้เจ้าใช้สองมือสองเท้า ส่วนข้าจะเอาชนะเจ้าด้วยนิ้วเดียวดีหรือไม่ เมื่อเห็นฉินเฟิงไหวไหล่พลางทำท่าทางอ้อนเท้าหนิงฮูก็โกรธจัดจนตะโกนนี่นับว่าเป็นการยกหม้อได้หรือฉินเฟิงเจ้าล้อข้าเล่นแล้วหนิงชิงเฉวียนนั่งนิ่งไม่ได้อีกต่อไปเขารีบลุกขึ้นประท้วงต่อฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงฝ่าบาทเจ้าฉินเฟิงไม่ได้แค่ใช้กลวิธีมากเล่ห์แต่เขากำลังหลอกลวงเบื้องสูงอย่างเห็นได้ชัดหากนี่คือผลลัพธ์ของการแข่งขันเช่นนั้นใครๆก็สามารถยกหม้อสามขาขึ้นได้ ก่อนที่ฝ่าบาทจะทันได้ตัดสินพระทัยนายน้อยฉินก็วางมือบนสะโพกและชิงตะโกนตัดหน้าเป็นพวกแพ้ไม่เป็นใช่หรือไม่ ในหมู่พวกเจ้าหากไม่ใช่ท่านโหก็เป็นขุนนางใหญ่ของราชสำนักแต่กลับรวมกลุ่มกันรังแกเด็กตัวคนเดียวอย่างข้าฉินเฟิงที่เพิ่งแสดงสีหน้าราวชายชราผ่านโลกมามากแสดงความน้อยใจออกมาเหมือนเด็กๆในชั่วพริบตาความสามารถในการตีสีหน้าของเขาทำเอาฝูงชนพากันตกตะลึง ฉินเฟิงเอ่ยอย่างน้อยเนื้อต่ำใจก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าจะแข่งยกหม้อแต่ไม่ได้บอกว่าต้องยกแบบใดยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นกฎแห่งฟิสิกส์ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหตุใดพวกท่านกลับตีความว่าข้าใช้กลวิธีมากเล่ห์หากบอกว่านี่คือเล่ห์กลมิใช่ว่ากรมโยธาก็เล่นกลด้วยหรืออีกอย่างนี้จะเป็นการหลอกลวงเบื้องสูงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของฝ่าบาท ตอนนี้พวกท่านถึงขนาดช่วยฝ่าบาทตัดสินพระทัยแล้วหรือ หรือว่าฉินเฟิงจงใจยืดคำสุดท้ายให้ยาวขึ้นมองทุกคนอย่างมีเลสไนพวกท่านกำลังสั่งสอนฝ่าบาท สิ้นประโยคนั้นหนิงชิงเฉวียนที่ก่อนหน้านี้เพิ่งอับอายจนโกรธกลายเป็นมะเขือยาวที่ถูกแช่แข็งจนเหี่ยวเฉาทันที ตัดสินพระทัยแทนฝ่าบาทแม้ให้ความกล้าหาญแก่หนิงชิงเฉวียนมาเต็มร้อยเขาก็ยังไม่กล้ายอมรับ แผ่นหลังของหนิงชิงเฉวียนเย็นวาบเขาพึมพำอยู่ในใจตัวเสนียดชินเฟิงเป็นแค่นายน้อยเจ้าสำราญจริงหรือเหตุใดถึงชั่วร้ายเสียยิ่งกว่าขุนนางชั้นสูงในราชสำนักตอนไม่เปิดปากนั่นไม่เท่าไหร่แต่เปิดปากเมื่อใดก็สามารถฆ่าคนด้วยการปิดขั้วหัวใจได้ ไอ้เด็กนี่เหมือนขุนนางเฒ่าที่โลดแล่นในราชสำนักมานานหลายสิบปีไม่มีผิด เมื่อเห็นยงอันโหและบุตรชายพูดไม่ออกสายตาของฉินเทียนหูก็เปล่งประกายขึ้นมาสายตาที่ใช้มองฉินเฟิงเปลี่ยนไปชนิดที่ว่าพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน เด็กคนนี้จะเป็นบุตรสุนัขได้อย่างไรความเร็วในการตอบโต้และการคิดวิเคราะห์พิถีพิถันเพียงนี้เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ต่างจากขุนนางที่ผ่านประสบการณ์ในราชสำนักมาหลายปี เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์โดยรวมแล้วฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงย่อมเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฉินเฟิงขี้โกงแต่นั่นไม่สำคัญ ฮ่องเต้แคว้นเหลียงไม่รีบร้อนตัดสินพระทัยเพียงแต่มองไปที่หนิงหูและตรัสอย่างสบายๆว่าท่านโหน้อยสกุลหนิงเป็นว่าที่นายพลชั้นดีเขาจะสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้กับต้าเหลียงในอนาคตอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนี้แววตาอ้างว้างของสองพ่อลูกตระกูลหนิงพลันวาบแสงสดใสขึ้นอีกครั้ง แต่หัวใจของฉินเทียนหูกลับเต้นตึกตักแอบกังวลขึ้นมาหรือว่าฝ่าบาททรงต้องการตัดสินให้ตระกูลหนิงชนะ ทันใดนั้นเองฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงก็เปลี่ยนเรื่องเขาจ้องมองร่างฉินเฟิงแววตาแสดงถึงความโปรดปรานอย่างไม่ปิดบังดังคำกล่าวที่ว่าพิชิตใต้หล้านั้นง่ายปกป้องใต้หล้านั้นยากการทำให้แว่นแคว้นสงบสุขต้องใช้สติปัญญาแม้ว่าฉินเฟิงจะมิได้ห้าวหาญแต่ชัยชนะนั้นอยู่ที่ความฉลาดเฉลียวสี่ตำลึงปาดพันช่างหนึ่งก็นับว่าเป็นฝีมือเราไม่ได้สนใจที่มาที่ไปของวีรบุรุษชัยชนะขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ เจิ้นขอประกาศว่าฉินเฟิงเป็นฝ่ายชนะการประลองในครั้งนี้ บรรยากาศรอบสนามประลองซับซ้อนขึ้นทันทีสีหน้าของพ่อลูกตระกูลหนิงเขียวคล้ำแต่พวกเขาทำได้เพียงกลืนความชอกช้ำนี้ลงไปเงียบๆฝ่ายกรมคลังพวกเขาเข้าใจสถานการณ์ทันทีจึงหยุดแทรกแซงท้ายที่สุดวันนี้ตระกูลหนิงกลายเป็นตัวเอกของงานนี่ไม่ใช่เวลาที่กรมคลังควรออกโรง เมื่อเห็นว่าผู้ช่วยเสนาบดีกรมคลังกำลังจะเคลื่อนไหวเสนาบดีกรมคลังก็รีบกดมือเขาทันทีก่อนจะส่งสัญญาณให้สงบไม่ต้องใจร้อนที่ผ่านมาท้องเจ้าฉินเฟิงเต็มไปด้วยลูกไม้มากมายเขาไม่ได้ใช้ไพ่ในมืออย่างที่ควรจะเป็นไม่มีประโยชน์ที่จะใช้กลเม็ดในราชสำนักกับเขาหากทำพลาดหน้าพระพักตร์ฝ่าบาทข้าเกรงว่าจะลุกลามมาถึงตัวเราได้ แม้แต่เสนาบดีกรมคลังยังพูดเช่นนั้นผู้ช่วยเสนาบดีกรมคลังจึงไร้ทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอยด้วยความคับแค้น ขุนนางเหล่านั้นแต่เดิมอยู่ข้างสนามเมื่อได้ยินคำพูดของฝ่าบาทที่ชื่นชมฉินเฟิงย่อมไม่มีใครไม่เปลี่ยนไปตามทิศทางลมทุกคนทยอยลุกขึ้นเพื่อแสดงความยินดีกับฉินเทียนหู ใต้เท้าฉินบิดาพยัคฆ์ไร้บุตรสุนัขจริงๆนายน้อยตระกูลฉินแม้ว่าจะเกิดมาเป็นบัณฑิตแต่กลับพึ่งพาสติปัญญาเอาชนะท่านโหน้อยได้สมกับเป็นวีรบุรุษในหมู่บุตรชายขุนนางจริงๆบุตรชายตระกูลฉินผู้นี้มีอนาคตไร้ขีดจำกัดโดยแท้ ชิงเทียนหูที่ตอนแรกอยากมุดดินหนีใจจะขาดอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนเมื่อได้ยินคำชื่นชมจากทุกทิศทุกทางในทางตรงกันข้ามฉินเฟิงกำลังเท้าสะเอวดีใจจนเนื้อเต้น ตอนเรียนหนังสือบ่อยครั้งที่เขาอยากตะโกนด่าบุคคลสำคัญของโลกเมื่อนึกถึงชื่อของนักคณิตศาสตร์และนักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างอาร์คิมีดีสและนิวตันตับไตฉินเฟิงก็สั่นสะท้านไปหมดทว่าเมื่ออยู่เบื้องหน้าสองพ่อลูกตระกูลหนิง นายน้อยฉินกลับกล้าที่จะโก่งคอตะโกนว่า ขอแค่มีคานให้ข้าข้าก็งัดโลกทั้งใบขึ้นมาได้ หนึ่งสี่ตำลึงปาดพันช่างเป็นหลักปรัชญาเต๋าโดยการอาศัยแรงน้อยกว่าเอาชนะแรงมากกว่าหรือว่าเป็นหลักอ่อนพิชิตแข็งนั่นเอง
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก